สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด อาจารย์มอ.ซัดชวน หลีกภัย พูดนิ่มไร้เกียรติ เข้าข้างเจ้าหน้าที่สลายม็อบ โดยเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ได้แสดงความคิดเห็นถึงการทำหน้าที่ของนายชวน หลีกภัย ประธานรัฐสภาความว่า พี่จิ๋วจีรนุช เปรมชัยพร ผู้แทนริเริ่มเสนอกฎหมายฉบับไอลอว์ได้อภิปรายส่งท้าย ชี้ให้เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นหน้ารัฐสภาในวันนี้ ว่าเป็นสิ่งที่น่าผิดหวัง ทั้งๆที่หลายคนเป็นคนรุ่นใหม่ การอภิปรายด้วยท่าทีที่ให้เกียรติต่อสภา แต่ประธานชวน หลีกภัยก็กลับตอบเข้าข้างเจ้าหน้าที่ว่าปฏิบัติงานได้ดีแล้ว และพูดตีกินอาจารย์จรว่าที่ผ่านมาอาจารย์จรบอกว่าไม่มีการชุมนุมทำไมนิสัยคุณชวนไร้เกียรติยิ่งนี้ การพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่จิตใจอำมหิตยิ่งนัก คนแบบนี้น่าเคารพตรงไหน ในสถานการณ์ที่ประชาชนบาดเจ็บและโดนละเมิดสิทธิเช่นนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนคนนี้เป็นแบบนี้มานานแล้ว อาศัยพูดจานุ่มนิ่ม แต่จิตใจไม่ใช่ แพ้ทักษิณหลุดลุ่ย จนอายต้องลาออก แต่ยังกล้าเอาผลงานทักษิณมาอ้างเป็นผลงานของตัวเองอีก เอาอะไรกับมัน ไอ้คนชื่อชวน หลีกภัย ยุคแมลงสาบ เป็นนายกตายมาแล้วกี่ศพ ไอ้ชวนมันใช้น้ำลายเป็นอาวุธ แม้แต่ตัวมันเป็นถึงนายก ยังไม่มีผลงานเป็นแก่นสารเลย วาทกรรมนั้นเป็นเลิศ อีแอบหนุนเผด็จการ แก่แล้วแก่เลยไอ้ชวนไร้ราคา ขี้หมายังมีราคากว่า ถูกครับ ข้างนอกนิ่มข้างในโคตรชั่ว นี่ล่ะ มีดโกนอาบน้ำผึ้ง ไอ้ชวนสลิ่มตัวพ่อเลยล่ะครับ คงเป็นนิสัยสุดลึกของแกแต่เผอิญ เผลอใช้ออกมาซะงั้น เลิกนับถือมันแล้ว ตั้งแต่เปิดหน้าเป็นขี้ข้าเผด็จการเต็มตัว อดีตนายกสองสมัยแต่ทำไมภาคใต้ถึงยังไม่พัฒนา ที่เจ็บใจยิ่งกว่า จังหวัดตรังยังไม่เจริญดีแต่พูดนะสิ ใช่ค่ะ ตอนแกเป็นนายก แกยังปล่อยหมามากัดสมัชชาคนจนที่มาชุมนุมหน้าสภาได้ เข้าร่วมกับปปส.คนแบบนี้ไม่ควรนับถือนะคะ เขาเลือกอยู่ข้างเผด็จการแต่แรกแล้วนี่ครับ ที่เห็นบอก เป็นห่วงฝ่ายประชาธิปไตยก็แค่ลมปากครับ ตกต่ำแล้ว นายกชวน คนของศักดินาชั้นสูง สิ้นซากประชาธิปัตย์ บุรุษคนสุดท้ายของระบอบประชาธิปไตย ไร้ราคาคนพรรคนี้ดีอย่างเดียวดีแต่พูด นอกจากวาทะล้ำเลิศแล้วอย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้เลย ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยครับ เคยกาคะแนนให้ประชาธิปัตย์ครั้งหนึ่ง นั่นมันเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตเลยนะเนี่ย ผมเกิดมา 40 ปี เห็นชวนตั้งแต่หนุ่มๆ คือผลงานเป็นชิ้นเป็นอันไม่มีเลย ที่อยู่ได้ทุกวันนี้แค่อายุเยอะเฉยๆ เอาเป็นว่านักการเมืองยุคเก่าทุกฝ่าย โละมันทิ้งเลยดีกว่านะ เป็นนายกที่ไม่มีผลงานโดดเด่นอะไรเลยนอกจากพูดอย่างเดียว ไม่แปลกเลย กาลครั้งหนึ่งก็เคยปล่อยหมาให้กัดชาวบ้านที่ออกมาชุมนุมอยู่ ข่าวล่าสุด งานนี้อับอายทั่วโลก ดารานักร้องดัง รับไม่ได้ สุดเจ็บปวด โพสต์ถามผู้มีอำนาจ ทำไมถึงทำกับประชาชนได้ขนาดนี้ ซัดเจ้าหน้าที่ งงทำไปได้ยังไง ชี้ความรุนแรงที่เกิดขึ้น พวกพี่เริ่มกันเองทั้งนั้น จากกรณีกลุ่มราษฎรได้นัดรวมตัวกันบริเวณหน้ารัฐสภาเพื่อชุมนุมติดตามการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยรอบ ที่มีการนำรั้วลวดหนามหีบเพลง แท่งปูนบาริเออร์ และรถเมล์ขสมก.มาเป็นเครื่องกีดขวาง และปิดถนนรอบรัฐสภาเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมากระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการใช้รถฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมจนมีผู้ถูกแก๊สน้ำตาหลายราย มีการระคายเคืองที่ตา ต่อมาช่วงค่ำวันเดียวกัน หลังเกิดเหตุปะทะรอบสองระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎร และกลุ่มผู้ชุมนุมใส่เสื้อเหลืองบริเวณแยกเกียรติกาย หลังจากที่เมื่อเย็นได้ปะทะกันไปแล้วหนึ่งครั้ง โดยครั้งนี้มีเสียงดังคล้ายอาวุธปืนยิงขึ้นหลายนัด และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้ทวิตคลิปวิดีโอซึ่งถูกถ่ายไว้ หลังเกิดเหตุการณ์ปะทะรอบสองที่แยกเกียรติกาย ซึ่งในคลิปพบชายคนหนึ่ง มีบาดแผลเป็นรูที่ขาและเลือดไหลไม่หยุด และมีเสียงพูดว่ากระสุนจริงมีรูออกไหม อยู่ข้างในต้องไปพาออก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เหล่าศิลปินดาราและคนดังจากหลากหลายวงการ ได้มีการแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้ง Instagram Twitter และ Facebook รวมถึงเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงคราม นักแสดงชื่อดัง ได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์โดยได้ระบุว่า สิ่งที่ทำกับประชาชนวันนี้ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลสักอย่าง ยิ่งตามเหตุการณ์ยิ่งงงว่าเจ้าหน้าที่ทำไปได้ยังไงครับ พวกพี่ไม่ต้องกลัวความรุนแรงจะมาจากฝั่งประชาชนหรอกครับ เพราะความรุนแรงที่เกิดขึ้น พวกพี่เป็นคนเริ่มเองทั้งนั้น พร้อมติดแฮชแท็กม็อบ17 พฤศจิกา โดยก่อนหน้านี้เจเจก็เคยได้ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก ระหว่างการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาด้วย โดยล่าสุดอ๊อฟปองศักดิ์รัตนพงศ์ศิลปินนักแสดงได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ภาพเป็ดสีเหลืองลอยน้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและความสามัคคีที่สร้างสรรค์ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศว่าจะนำเป็ดลอยน้ำสีเหลืองไปรัฐสภาโดยอ๊อฟปองศักดิ์ระบุข้อความด้วยว่าชอบพี่เป็ดรักพี่เป็ดพี่เป็ดเป็นฮีโร่ นอกจากนี้ออฟยังได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook Story ด้วยว่าเจ็บใจปวดใจสงสารทุกคนงงกับการรู้เห็นของผู้มีอำนาจในการปกป้องประชาชนทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ เฮมากรวมถึงโพสต์ภาพข่าวเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอีกด้วยอย่างไรก็ตามมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับโพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ใครใช้ความรุนแรงกันแน่ทั้งแก๊สน้ำตาทั้งสารเคมีต่างๆคุณมีความเป็นคนอยู่บ้างหรือเปล่าที่คุณทำน่ะก็คนเหมือนคุณนะเสื้อเหลืองก็ไม่ต่างอะไรกับลูกเสือชาวบ้านตอนนั้นเลยนะแผนเดิมแผนชั่ววนลูปรัฐบาลปลุกระดมมวลชนปะทะกันเข่นฆ่ากันเองหวังว่าครั้งนี้มวลชนเราจะชนะจบวงจรอุบาทได้สักทีมันไม่ใช่แค่ไม่สมเหตุสมผลแต่มันเป็นพฤติกรรมของโจรที่ปล่อยกองกำลังติดอาวุธเหลืองมาทำร้ายประชาชนตำรวจเริ่มก่อนแต่กับสลิ่มตำรวจต้อนรับเป็นอย่างดีนะ อยู่ในยุคที่เป็ดห่วงยางริมสระมีค่ามากกว่าตชด.ม็อบเหลืองเนี่ยทั้งอาวุธทั้งต้อนรับอย่างกับแขกสภา นั่นสิฝ่ายรัฐมักเริ่มใช้ความรุนแรงก่อนเสมอม็อบนี้ไม่ใช่ม็อบกปปส.นะที่จะไปเที่ยวทำร้ายใครก่อนและเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์เข้าไปยึดสภาหรือสถานที่ราชการแบบกปปส.ทำซะหน่อย มีคำสั่งให้ทำพร้อมมีม็อบเหลืองจัดตั้งในแฟลตเกียรติกายขนมาจากหลักเพชรเมืองชลบุรีสสประชารัฐ แม่งอุบาทชาติชั่ว นายมันเลววางแผนยั่วยุให้เกิดความรุนแรงทั้งที่กลุ่มราษฎรยังไม่ได้ทำอะไรเลยพยายามเกณฑ์พวกเสื้อเหลืองเถื่อนถอยสถุนมาปะทะขว้างปาฝ่ายราษฎรอยู่ฝ่ายเดียวแต่กลุ่มราษฎรรู้ทันไม่ตอบโต้ฝ่ายป่าเถื่อน ทำเกินไปจริงๆประชาชนคนไทยรับไม่ได้เหมือนกันทำกับคนเห็นต่างแบบนี้เลยหรือจากประชาชนคนไทย ผมเห็นใน TikTok ฝ่ายเสื้อเหลืองความคิดโหดร้ายอยู่นะมีคอมเมนต์ว่าแค่นี้ยังน้อยไปน่าจะสั่งยิงให้ตายพวกกบฏผมคิดในใจจะความคิดต่างก็จริงแต่จะถึงกับฆ่าแกงกันให้ตายเลยเหรอครับไม่มีความเป็นคนหรือคำว่าคนไทยด้วยกันเลยเหรอครับมีคนตายเกิดขึ้นและเป็นไงครับคงจะยิ้มสบายใจมากหรอครับคนที่สั่งมันไม่ใช่คนมันคือไอ้นรกชิงหมาเกิด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ